ที่ห้องประชุมชั้น 5 เทศบาลนครนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสวนา มองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้เสวนา นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรม และเดินชมภาพศิลปะ พร้อมกับได้เดินชมภาพศิลปะของนักศึกษาที่ผลงานแต่ละชิ้นใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป สะท้อนความเป็นตัวตนในการสร้างงานศิลปะ ทั้งนี้ยังมีการบรรยายเรื่องการออกแบบเมืองศิลปะ และการเสวนาเรื่องมองอนาคตนครสวรรค์ เมืองแห่งศิลปะ ที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษา อาทิ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธร และคณาจารย์ให้การสนับสนุนอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ ทั้งนี้เพื่อพัฒนารูปแบบใหม่โดยการใช้กลยุทธ์ การสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองศิลปะนานาชาติ และสร้างข้อตกลงร่วมกัน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจของท้องถิ่น และดึงดูดผู้ที่สนใจในงานศิลปะ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมรายได้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นต่อไป